เต วรากรพูดตรงไม่อ้อมค้อม เปิดใจหลังหมอนทองวิทยา ชวดแชมป์ฟุตบอลเจ็ดสี วรากรช่างเขียนดี หรือเต แข้งตัวรุกจอมเทคนิคของโรงเรียนหมอนทองวิทยา ออกมาเปิดใจแบบตรงไปตรงมา หลังทีมพ่ายอบจชัยนาท หนึ่งต่อสอง ในรอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คน แชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี Champions Cup สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวรากรยอมรับว่าการแข่งขันครั้งนี้เต็มไปด้วยแรงกดดัน ทั้งจากเกมที่เข้มข้น และแฟนบอลที่แน่นสนามศุภชลาศัยจนแทบไม่มีพื้นที่เล่น ก็รู้สึกกดดันในการเล่นในการเลี้ยงครับ มันแคบด้วยครับ มันเตะมุมยาก ทุ่มยากครับ ปีหน้าถ้ามีโอกาสเข้ามารอบชิง ก็อย่าแก้มือครับ อย่ามาเอาแชมป์ครับ อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวยืนยันว่าจะไม่หยุดพัฒนา พร้อมตั้งเป้ากลับมาทำผลงานให้ดีกว่าเดิม หากทีมได้เข้าชิงอีกครั้งในปีหน้า ขอบคุณที่เชียร์พวกผมครับ ปีหน้าพวกผมจะกลับมาใหม่ จะไปฝึกซ้อมพัฒนาให้ดีกว่าเดิมครับ คำพูดของเตวรากร สะท้อนถึงหัวใจนักสู้ของแข้งหมอนทองวิทยา ที่แม้พลาดแชมป์อย่างน่าเสียดาย แต่ยังมุ่งมั่นกลับมาทำความฝันให้เป็นจริงในปีหน้าครับ